สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน สุหม่องสุบ่อนเด้อ ที่เข้ามารับชมช่องสาวบัวไล สวัสดี FC ทุกๆท่านที่ว่าอยู่นอกอยู่ในประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวไลเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง
พี่น้อง
ลูกข่อยแดด พี่มาพี่ อ้าย อาเกลเอ้ย อาเกล
ตามมาถึงที่อีกแล้ว
อาเกล
สวัสดีป้าลุง
พี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่บัวไลเด้อ ขอบคุณเด้อป้าลุง
น้องเบิ่ง อาเกล อาเกล
เออ สวัสดีป้าลุงก่อน สวัสดีป้าลุงก่อน ครับ
อะไร อดบ่ลนทนบ่ไหวพี่น้อง ดิ่งมาฮอดเฮือนน้องเกล เพิ่นก็ดีใจ ดีใจพี่น้องเอ้ย
ไปเพิ่มอยู่นางเฮ็ดนะ
อดบ่ลนทนบ่ไหวมาหาน้องเกลถึงบ้านเลยพี่น้อง อันนี้ก็น้องเกลพี่น้องเอ้ย มาถึงบ้านน้องเกล นอนก็จนบ่หลับ เขามีคอมเมนต์ว่า พ่อเจ้ยคือสินอนบ่หลับ นอนบ่หลับ นอนไห้ นอนไห้คิดฮอด นอนไห้คิดฮอดน้องเกล
น้องเกลมาปะเลย
น้องเกลมาปะ
เอาเลย
ของคนกับคนมีแต่แพงคือหยังนี่พี่น้องนี่
ขนนก ปีกนก
แม่นสิดื้อ
นกกดเก็บ
พากันขี่รถลัดท่งลัดท่า ลัดบ้านลัดเมือง ลัดเมืองบ่ได้ ย้านโควิด <laughs> หน้าแดงบ่เลย
ลายลายลาย ไว้ขาของ
พากันลัดมาหาน้องเกล
เออ
คิดฮอด คิดฮอด คิดฮอดบ่ คิดฮอดหมาน้อย โอ้ย มึงสังเกตขาเป็นหมัดเป็นหมัด เฮ้ย เฮ้ย ไปแม่ไปล้างเห็ดซอยแก้ว
ไปรอหาเห็ด
หึ ปลา เฮ้ย ปลาอีกเขาเจ้านะ
ฮะ
มีแต่ไปหาทางผู้
ไปไปไป
มาพี่น้องเอ้ย เบิ่งบ้านน้องเกลคือเก่า บรรยากาศ บ่อยากให้เว้าเลยพี่น้องเอ้ย เฮาก็อยากซอย แต่ว่าเฮาก็บ่มีเงิน มีเงินพอบรรเทาอาการ บรรเทาอันนมน้องเกล พอได้ใช้ได้จ่าย ຢາກຊ່ອຍເຫຼືອ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍບໍ່ມີເງິນ ເຮົາກໍຈັກຊິເຮັດແນວໃດ. ແມ່ນ້ອງເກວກໍບໍ່ມີເງິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສົງສານຫຼານກັບວັນນັ້ນ ບໍ່ມີເງິນຊື້ນົມ ເປັນຫ່ວງຫຼານ. ບໍ່ແຕ່ມາເມື່ອວານນີ້ ມື້ນີ້ກໍດິ່ງມາຫາໂລດ ຄິດຮອດແຮງ ພໍເຈີນະນອນກໍບໍ່ຫຼັບ. ເຮົາປົກກະຕິນະ ປົກກະຕິບ່າຍ 2 ບ່າຍ 3 ນະ ຕີ 1 ຕີ 2 ນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນກໍລຸກຂຶ້ນມາຫຼິ້ນແວ່ແວ່ຢູ່. ຫ້ວຍ ບາດນີ້ບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງເຈົ້າເກວ ແລ້ວກໍນອນກໍບໍ່ຫຼັບແລ້ວ. ປົກກະຕິໄດ້ຍິນສຽງບໍ່ຈັກອຸ້ມ.
ມາຮອດກັນແລ້ວກໍຕີກັນບັດ.
ມີຄອບຄົວແລ້ວກໍຄິດຮອດນ້ອງເກວນັ້ນ. ເຖົ້າແມ່ກໍຢາກມາ ບອກວ່າປ່ຽນກັນມາ. ເນຍ ຊາເລັ້ງຄູ່ໃຈ ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງເພິ່ນກໍດີ ໂອ້ຍ ຢູ່ນະ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາ ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງກັບພໍປານນີ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເລົ້າເຂົ້າເພິ່ນ ເພິ່ນກໍຢູ່ຕາມມີຕາມເກີດ ຕົວໃດມີກໍໃຊ້ ພໍໄດ້ໃຊ້ໄດ້ຈ່າຍກະພໍໄດ້ຊື້ນົມໃຫ້ຫຼານ ເພິ່ນກໍດີຫາເຫັດຂາຍ ມື້ເຊົ້າວານກໍໄດ້ 2 ໂລ ພໍໄດ້ຊື້ນົມໃຫ້ຫຼານ. ແມ່ເຖົ້າກໍດີ ແມ່ເຖົ້າຂອງນ້ອງເກວນີ້ແຫຼະ ພໍໄດ້ເງິນຊື້ນົມຊື້ແນມ. ວ້າ ຍັງ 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 ຍາມເຫັດອອກເພິ່ນກໍຫາເງິນຊື້ ຫາເຫັດຂາຍໂລລະ 100 ຖ້າໄດ້ 3 ໂລກໍໄດ້ 300 ເພາະວ່ານົມນັ້ນກ່ອງໜຶ່ງ 250 ບາດ ຖ້າບໍ່ຂຶ້ນລາຄາໄດ໋.
ນັ່ງກ່ອນ ນັ່ງກ່ອນ.
ອັນນັ້ນກໍເຮືອນເອື້ອຍ ເຮືອນປ້ານ້ອງເກວ ເພິ່ນກໍຢູ່ໃນນີ້ແຫຼະ ຢູ່ໃນນີ້. ແຕ່ກີ້ກໍບໍ່ໄດ້ມີເຮືອນດອກ ຫາກໍຊິມາສ້າງປີນີ້ ສ້າງໄວ້ປີນີ້ ເຂົາເຈົ້າໄປຫາເງິນກຸງເທບແລ້ວເຂົາເຈົ້າ ໂອ້ຍ ຫຼານແດດ
ແດດກະຢາ ເກີດມາແດດ
ຫາເງິນຢູ່ກຸງເທບແລ້ວເຂົາເຈົ້າຝາກເງິນມາກໍມາໃສ່ ໃຫ້ສ້າງໃຫ້.
ຈ້າ.
จะ อ่ะ อย่า
บ่เห็นได้
จังได๋ก็เหี่ยวใส่หมวกเลย
อย่า จะเอ๋
เฮ้ยเพื่อนฝืน เพิ่นก็ดีใจของเพิ่นก็ติดพอเจย
เอาเอา
ติดกว่าฮอดพ่อฮอดแม่พี่น้องเอ้ยบ่แต่เห็นก็ดิ้นด่าด่าก็ดีใจว่าสั่น ดิ้นอยู่ด่าด่า ของพอเจยตามใจเด้ <laughs>
โอ้ย
ดีใจว่าสั่นเพิ่น
เอาเอาเอา
เฮาก็ไปๆมาๆพี่น้อง
เออเออเจ็บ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 เออเออเออ
เวลากินเหาะเฮาก็มาหา ของ แม่เฒ่าน้องเกลเพิ่นก็อยู่สองเฒ่า อยู่สองเฒ่าก็แม่นแล้วก็ว่า มีพี่น้องสาม สี่คนแต่ว่า มีลูกชายสองหญิงสอง ลูกชายผู้หลาเนี่ยยังบ่ทันได้มีเมียดอกพี่น้อง มันก็อยู่นำลูกชายผู้หลาแหละ ลูกสาวผู้หนึ่งผู้ใหญ่ก็เอาผัวอยู่บ้านนาพอง
ไปไปไป
แล้วก็เมื่ออยู่พุ่น เขาเจ้าก็ไปๆมาๆนี่แหละ กับแม่น้องเกลหัน
ไปไปเอาเอา
เพิ่น
เอา เอา โอ้เอา
ยามลูกหลานบ่อยู่เพิ่นก็อยู่สองเฒ่ากับงัวกับควายเพิ่น
เอาเห็ดโอ้เอาเถอะ
แล้วก็นั่งกินฮอดร้านนั่นแหละเบิ่งฮู้เอ้าเพิ่นก็ พอไปอยู่พุ่นเลย
ไปไปไปไวไว เอาไว้ไปเนี่ย เนื้อหน่อยมันกระถิ่มเบิด
สะ อาเกล
หอยหอย
สะ แต่เจอน่ะก็อยากมา หาน้อง เพิ่นว่าน่ะมันน่ะ
แม่ ตีอ่ะตีอ่ะบ่กินเออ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 
เหมือน
สนกัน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  สนกัน เออเออเออ สนกันสนกัน
ຄິດຮອດກັນບໍ? ຄົນແມ່ນຊິງໍແງ ຄົນແມ່ນຊິໄຫ້ຊິຮ້ອງ ຄົນເປັນຕາຊັງຕາແພງ. ປວດ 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 ຢາກລົງຫຼິ້ນ ຢາກລົງຫຼິ້ນ. ພາກັນບໍ່ຍາກຫຍັງເລີຍ ຄັນຢາກມາຫານ້ອງເກວຫັ້ນ ຂັບລົດດິ່ງອີຫ້າງເຮົາກໍມາ ຂີ່ລົດອີຫ້າງມາສາມແມ່ລູກ.
ຊົນກັນ ຊົນກັນ.
ຈັບເຂົາ ເອີ ຈັບເຂົາ ເອົາ ກິນເຂົ້າລະ. ນີ້
ມາດຶງ ດຶງ ດຶງ ດຶງ.
ແຍະ ໄປຫາເລີຍນີ້ເດ້ ຫາປາ. ເຈົ້າຊິບໍ່ລົງປ່າເດ້. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມາພໍຄິດຮອດ ຫາຄິດຮອດຫາກະເມືອ ໄປໆມາໆ. ເຮືອ ເຮືອ ເຮືອ.
ໄປ ໄປ ໄປ.
ຢູ່ດີມີແຮງທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່ ຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມຊ່ອງສາວບົວໄລແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່ ຢູ່ດີມີແຮງ.
ສະບາຍດີ ຝາກກົດໄລກົດແຊຊ່ອງແມ່ບົວໄລເດີ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ປ້າລຸງ.
ປ້າດ ເພິ່ນໄດ້ເປັນພວງມາຝາກນ້ອງເລີຍນະ ເພິ່ນເອົາຂະໜົມມາຝາກນ້ອງ. ບາຍບາຍ ອາເກວ ເກວ ເອີ ຢືນຫາໄກ່ ເກວເອີຍ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.
ໄປລະ.